สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องทั่วไทย ชาวไทยทั่วโลกสวัสดีครับ มาลงคลิปเกี่ยวกับการเทเสาพี่น้อง เกี่ยวกับการเทเสาปูนพี่น้องเมื่อวานนี้ทำคลิป เกี่ยวกับเรื่องทำแบบ ทำแบบสับ ทำแบบเสร็จแล้วเทเลยพี่น้อง นี่ก็ปูนก็ผสมไปแล้ว ก็ ไม่มีใครลงคลิปให้นะครับพี่น้องก็ทำมือเดียว รอได้ทีละสี่ต้นพี่น้อง รอได้ทีสี่ต้น นี่ก็ค่อยทำไปพี่น้อง ค่อยทำไปก็เอาเกียงปาดสักหน่อย ทำแบบเสร็จเมื่อวานพี่น้องเมื่อวานผมลงคลิปนะ เกี่ยวกับทำแบบ เสร็จแล้วจัดการเลย นี่ก็มีเกียง สำหรับปาด รอได้สี่ต้นนะพี่น้อง รอได้ทีละสี่ต้น แต่ผมกะยังไม่ถูกนะสี่ต้นว่าจะต้องใช้ปูนเท่าไหร่รู้สึกว่าจะเหลือเยอะ รู้สึกว่าจะเหลือ ปูนลูกนึงก็ใช้ ผมใช้หินอยู่ 9 ปุ้งกี ใช้ทราย 7 ปุ้งกีพี่น้อง ใช้ทราย 7 ปุ้งกีใช้ หิน9 ปุ้งกี นะ แล้วก็ ใช้น้ำ หนึ่งถังปูนเนี่ยหนึ่งถังปูนครึ่ง หนึ่งถังปูนครึ่งก็แช่ไว้สักเดี๋ยว นะก็เทเลย ก็เนี่ย เสาหน้า3นะพี่น้อง8 มิลกว่าคือ8 เซนกว่า8 เซนกว่า รอได้ทีละสี่ต้น ก็ค่อยทำไปพี่น้อง ค่อยทำไป พอเสร็จแล้วพี่น้องก็เดี๋ยวจะต้องแหย่รูตรงปลายนี่ แหย่รูตรงปลาย จากริมแบบวัดมาสัก3 เซนก็ ทำรูเพื่อว่า จะเจาะเหล็กใส่ เจาะเหล็กขวางรูปตัวทีใส่นะ เสร็จแล้วก็จากริมแบบลงมานี่ประมาณ70 เซนเพื่อจะทำไม้ค้ำตัวที เข้าใจนะพี่น้อง เราจะต้องใช้ไม้หรือใช้เหล็กก็ได้ นะ รูปตัวทีเราก็ต้องมีตัวค้ำอีกตัวนะพี่น้อง เขาเรียกว่าเท้าแขน เขาเรียกว่าเท้าแขน นี่รู้สึกว่า จะ ปูนจะเหลือนะพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือ <laughs> ขออนุญาตใช้มือ ปาดเลยตอนนี้ ก็ทำไม่ยากนะพี่น้องทำไม่ยาก เสร็จแล้วก็รอให้มันหมาดนะพี่น้อง พอรอให้หมาดเราก็ขัดหน้าอีกทีหนึ่งค่อยขัดหน้าพอลูบๆไม่ต้อง ไอ้อะไรขนาดไหนมันของเราเองเนาะ พอลูบๆ โอเคพี่น้องเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วผมเทเสร็จแล้ว ได้4 ต้นนะ ได้4 ต้นรู้สึกว่า มันจะเลยมาประมาณ 1 ปุ้งกีพี่น้องจะเลยมาประมาณ1 ปุ้งกี4 ต้นเนี่ย น่าจะเทได้อีกสัก เกือบ2 ต้นน่ะ รวมแล้วน่าคำนวณแล้วน่าจะได้6 ต้นพี่น้อง ปูนกระสอบหนึ่งน่าจะได้ประมาณ6 ต้น 6 ต้นไม่เกิน7 6 ต้นไม่เกิน7 ประมาณนี้ น่าจะได้ประมาณ7ต้นเพราะว่าปูนยังเหลือพี่น้องนี่เหลือเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวจะต้องไปเทใส่เสาเดี๋ยวผมจะตั้งเสาอีกต้นเดี๋ยวจะเทใส่เสาเลย ก็ประมาณนี้พี่น้องก็ลงคลิปให้ดูวิธี เทเสา องุ่นรูปตัวทีความยาว2.50 เมตร ความกว้างของเสาก็สี่เหลี่ยม8เซน8เซนเนาะประมาณ3นิ้วพี่น้อง ความสูง2.40 เมตร นะ ก็จะลงดินก็ประมาณ60เซนประมาณนั้น ลงดินประมาณ60เซน นะ ก็ สำหรับ การทำเสาองุ่น รูปตัวที ตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้อง คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ